สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาพาทำ ผ้าคลุมไหล่ลายใหม่ มันเป็นลายเราไม่รู้หรอกนะว่าชื่อจริงๆมันชื่ออะไรแต่เราเรียกว่าต้นสนฉัตร หรือต้นคริสต์มาสลายเนี้ยถักให้แม่ผัว ดีนะ เอาไว้ให้เป็นของขวัญคริสต์มาสเขา เขาคงจะชอบน่าดูแหละ นี่นะถ้าจะถัก เริ่ม วิธีเริ่ม งั้นนะ ถัก <coughs> ถักแบบเนี้ย สามหลัก ตรงนี้นะสามหลัก เนี่ย สามหลัก แล้วก็ สองโซ่กั้น แล้วก็ถักสองหลักสองโซ่กั้นสองหลัก แล้วก็ สองโซ่กั้น อันนี้สาม พอกลับด้านใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ ช่องว่างตรงนี้ที่ว่าเราทำไว้นะเนี่ยตรงเนี้ย ถักสองหลัก ตรงนี้แล้วก็ถักโซ่ ถักสองโซ่ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมนะข้างๆ อันนี้ที่เหลือไว้นี่เพราะว่า เอาไว้ใส่ ชายมัน นะ เพราะว่าแค่แบบนี้มัน ไม่ค่อยสวยนะถ้าเราจะเอาเป็นผ้าคลุมไหล่ ถ้าใครมีเวลาก็ ทำขอบนะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ตัดไหมพรม แล้วก็สอด ทำคล้ายๆผ้าพันคอนะ อันนี้มันจะได้ สองเริ่มจากสองแล้วก็ หกหลักเพราะว่าช่องว่างตรงนี้ เราจะต้องถัก สองหลัก อันนี้ก็ระหว่างช่องโซ่ อันนี้สองหลักพอแถวต่อไป10เพราะว่าระหว่างหกช่องโซ่ตรงนี้ ให้ถักตรงช่องโซ่ตรงนี้ อันนี้สองหลักพอต่อไปเว้นหนึ่งช่อง โซ่ ถักฝั่งละ หกหลัก พอมาตรงนี้ ถัก2หลักแล้วก็6โซ่ แล้วก็คล้อง แล้วก็6โซ่ แล้วก็ถัก2หลัก เว้น1ช่องโซ่ แล้วก็กลับด้าน พอกลับด้าน ก็ใหม่6หลัก คือว่าข้างล่างเป็นยังไง ข้างบนมันก็จะเป็นอย่างนั้น คือถ้าเราเริ่มข้างล่างข้างบนมันก็จะเป็นแบบนั้นเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นสนต่อไป ถ้าเราถักไปเรื่อยๆนะ มันก็จะเหมือนที่ว่า หล่อให้ดู ของเราถักเยอะแล้วเราไม่อยากจะ ถักอีกแค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ แต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วทำไม่เป็นเดี๋ยวเราจะพาทำก็ได้ ดูแล้วคิดเห็นยังไงก็ บอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ